สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง หนนี้เราจะมารู้จักเกมเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง โดยคราวก่อนเนี่ยเราพูดถึงถนนสายปรารถนาฮานามิโคจิไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงบอร์ดเกมฮานาบิแล้วก็เทศกาลดอกไม้ไฟของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างฮานาบิคือเทศกาลดอกไม้ไฟฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่น เป็นงานฉลองเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ยุคเอโดะจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นรับวัฒนธรรมดอกไม้ไฟมาจากประเทศจีนก่อนหน้านั้นนานแล้ว แต่ว่าในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เนี่ยเกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งในย่านเกียวโฮ ก็คือมีพายุฝนตกหนักน้ำท่วมเยอะมาก แล้วก็ทำให้พืชผลเนี่ยเสียหายคนก็เลยอดตายกันนะครับมีผู้เสียชีวิตเนี่ยถึงแสนคนเลยทีเดียวนะก็เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็เลยจัดการทำบุญครั้งใหญ่อุทิศให้กับผู้ตาย แล้วก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองนะครับเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีการจุดพลุที่ยิ่งใหญ่มากๆ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นธรรมเนียมเป็นเทศกาลที่สืบต่อมาว่าทุกปีในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก็จะมีการจุดพลุฉลองใหญ่นั่นเอง ลักษณะเฉพาะของเทศกาลฮานาบิเนี่ยไม่ใช่แค่การจุดพลุดูเฉยๆนะแต่จะต้องมีการแข่งขันกันระหว่างช่างดอกไม้ไฟของต่างร้านด้วย ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับงานบุญบั้งไฟของอีสานบ้านเราเหมือนกัน ที่ฮานาบิเนี่ยใครที่ทำดอกไม้ไฟได้ยิ่งใหญ่ได้สวยที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะมาแข่งขันกันแล้วก็ได้รับรางวัลไป โดยในช่วงแรกๆเนี่ยร้านดอกไม้ไฟสองร้านที่ดังมากๆ แล้วก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะตลอดก็คือร้านชื่อทายามะกับคากิยะนะโดยที่ทายามะเนี่ยเหมือนจะได้รับความนิยมมากกว่า แต่พอมีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยนะครับดอกไม้ไฟของร้านทายามะเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุอัคคีเพลิงขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยพวกเศรษฐีขุนนางก็เลิกให้ความสนับสนุนทายามะนะครับทำให้ร้านอื่นๆเนี่ยแซงเข้ามาแล้วก็มาแข่งขันกับคากิยะแทนได้ นอกจากนี้ตัวเทศกาลฮานาบิเนี่ยก็ถูกย้ายไปจัดในนอกเมืองนะครับเผื่อมีเหตุอันตรายอะไรขึ้นจะไม่ได้กลายเป็นอัคคีภัยใหญ่หลวงนะครับเทศกาลดอกไม้ไฟเนี่ยก็จัดเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยๆเลย จนถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยงอมมากๆจากสงครามเนี่ยเทศกาลนี้ก็หยุดไป แล้วก็มาเริ่มจัดอีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ทีนี้ดอกไม้ไฟแบบที่คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบเป็นพิเศษเนี่ยเราเรียกกันว่าดอกไม้ไฟทรงดอกเบญจมาศนะครับดอกไม้ไฟเนี่ยพอจุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นฟ้าไปเนี่ยเป็นระยะทางประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตร แล้วก็แตกตัวเป็นทรงกลมเนี่ยที่มีรัศมีเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับก็คือใหญ่มากๆ ความสวยของดอกไม้ไฟประเภทนี้เนี่ยคือมันจะต้องระเบิดเป็นชั้นๆนะครับระเบิดผลัดกันเป็นชั้นๆ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะต้องสีไม่เหมือนกันด้วยนะครับแล้วตอนที่ชั้นสุดท้ายเนี่ยระเบิดออกไปแล้วเนี่ยชั้นแรกเนี่ยยังต้องเหลือสีค้างไว้นะครับจะได้เห็นครบเป็นสามสีทีเดียวบนท้องฟ้าในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบแปด ช่างทำดอกไม้ไฟชื่อว่าอาโอคิกิซาคุเนี่ยก็สามารถทำดอกไม้ไฟเบญจมาศสามชั้นได้สำเร็จนะครับซึ่งอาโอคิเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองมากๆก็เลยตั้งชื่อดอกไม้ไฟนี้ว่ายาเอะชินกิคุนะครับซึ่งก็แปลว่าดอกเบญจมาศหลายชั้นนั่นเองในเวลาถัดมานะครับลูกชายของอาโอคิเนี่ยชื่อว่าทามอนก็สามารถพัฒนาดอกไม้ไฟเบญจมาศสี่ชั้นได้ก่อนที่คู่แข่งของตระกูลอาโอคินะครับซึ่งเป็นช่างทำดอกไม้ไฟของอีกร้านหนึ่งเนี่ยก็ทำดอกไม้ไฟห้าชั้นได้สำเร็จปัจจุบันสถิติสูงสุดนะครับอยู่ที่หกชั้นโดยอาโอคิอาคิโอซึ่งเป็นลูกชายของทามอนอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตระกูลช่างทำดอกไม้ไฟสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่เลยนะครับดอกไม้ไฟแบบนี้เนี่ยพอระเบิดออกมาทีเนี่ยก็จะใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดวินาทีระเบิดออกมาทีละชั้นชั้นชั้นจนครบหกชั้นนะครับและตอนที่ชั้นสุดท้ายระเบิดออกมาเนี่ยเราก็ยังเห็นสีสันของชั้นสุดท้ายหลงเหลืออยู่นะครับแค่คิดก็น่าจะรู้สึกแล้วนะครับว่ามันต้องเป็นดอกไม้ไฟที่สวยงามมากๆแน่นอนทีนี้เราจะมาพูดถึงเกม Hanabi กันบ้างเกมนี้นะครับออกมาในปี สองพันสิบ โดยนักออกแบบบอร์ดเกมแอนโทนีนบาวซ่าเป็นเกม co-op นะครับเป็นเกมช่วยกันเล่นที่ใช้กลไกที่เรียกว่า deduction คือคือว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างจะส่งสัญญาณเป็นสัญญาณให้กันนะครับโดยที่เราจะต้องเอาสัญญาณเหล่านั้นเนี่ยมาตีความให้รู้ไพ่บนมือเราให้ได้ความพิเศษของเกมนี้ก็คือเวลาถือไพ่ธรรมดาเวลาเราถือไพ่เนี่ยเราจะกางไพ่ดูใช่ไหมครับแล้วก็หันหลังไพ่ให้คนอื่นก็คือคนอื่นเนี่ยจะไม่เห็นไพ่เราแต่เราจะเห็นไพ่ตัวเองแต่เวลาเล่นเกมฮานาบิเนี่ยมันจะพิเศษคือเราจะกลับกันครับคือเราจะกางไพ่ตัวเองออกให้คนอื่นดูแต่เราจะไม่เห็นไพ่เรานะครับและในแต่ละรอบเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะผลัดกันใบ้ว่าบนมือเราเนี่ยมันมีไพ่อะไรบ้างนะครับโดยไพ่พวกนี้มันก็จะเป็นไพ่ดอกไม้ไฟซึ่งก็จะมีสีสันต่างๆสีแดงสีเขียวสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็จะมีตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงห้านะครับเวลาใบ้เราก็อาจจะถ้าจะใบ้เป็นสีก็อาจจะบอกว่าใบไหนบ้างบนมือเราที่มีสีน้ำเงินถ้าจะใบ้เป็นตัวเลขก็บอกว่าใบไหนบ้างบนมือเราเนี่ยที่มีแบบเช่นเลขสองคือใบนี้ใบนี้เลขสามก็มีเฉพาะใบนี้กับใบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจากคำใบ้พวกนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาตีความเองว่าแต่ละใบเนี่ยมันคือไพ่อะไรนะครับเมื่อไหร่ที่เราพร้อมเนี่ยเราก็จะจุดดอกไม้ไฟการจุดดอกไม้ไฟในเกมนี้ก็คือวางไพ่ลงนะครับซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่ก็คือเวลาจุดแต่ละสีเนี่ยตัวเลขมันต้องเรียงกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันจะมาตัดแบบหนึ่งน้ำเงินแล้วกระโดดมาเป็นสี่น้ำเงินไม่ได้ถ้าแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่าแบบจุดผิดพลาดนะครับมันก็จะแบบแพ้ไปเลยบางทีหรือว่าจะถูกหักคะแนนนะครับก็คือเกมนี้เป็นเกมช่วยกันเล่นทั้งหมดก็แพ้ด้วยกันหรือว่าชนะด้วยกันนะครับตอนจบถ้าเกิดเราสามารถวางดอกไม้ไฟได้ห้าสีครบตัวเลขจากหนึ่งถึงห้าหมดเนี่ยก็ถือว่าเราชนะร่วมกันนะครับความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือมันเป็นเกมใบ้อะเนาะเพราะฉะนั้นระหว่างเล่นเนี่ยเราจะแบบส่งสัญญาณอย่างอื่นนะครับเราจะขยิบตาหรือเราจะพูดอะไรนอกเรื่องมากไม่ได้นะครับซึ่งมันก็เหมือนกับการแข่งขันดอกไม้ไฟถูกไหมครับว่าในการดอกไม้ไฟเนี่ยมันเป็นมันเป็นโครงการที่อลังการมากๆระหว่างที่ช่วยเหลือกันเนี่ยบางทีมันก็จะแบบเสียงก็จะดังตูมตามตูมตามนะครับเราก็จะไม่ค่อยได้ยินกันเราก็จะต้องมีการส่งสัญญาณอะไรกันช่างดอกไม้ไฟที่เชี่ยวชาญชำนาญงานมากๆเนี่ยบางทีแค่แบบว่าส่งสายตาอะไรนิดนึงก็รู้แล้วว่าเกิดปัญหาหรือต้องแก้ไขอะไรนะครับซึ่งผมก็คิดว่าในบอร์ดเกมฮานาบิเนี่ยก็จำลองรูปแบบการร่วมมือกันของช่างทำดอกไม้ไฟ มาเป็นบอร์ดเกมได้อย่างน่าสนใจเลย คิดว่ารู้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้เล่นเกมนี้อย่างสนุกขึ้นใช่ไหมครับนะก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพูดถึงเกมอะไรอีกที่มีธีมเป็นประเทศญี่ปุ่นก็คอยติดตามชมกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็รบกวนฝากไลค์กด Subscribe ด้วย
ขอบคุณครับ